สวัสดีครับวันนี้นะครับมีมีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนออีกแล้วนี่เลยนะครับผมเป็นครีมกันแดดนะครับของแบรนด์ OKSAY นะครับบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ดีมากๆนะครับครีมกันแดดตัวนี้นะครับเขาใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะและเจ้าตัวครีมกันแดดตัวนี้นะครับเขามีส่วนผสมสารสกัดจาก whitening นะครับแล้วก็ส่วนผสมจากธรรมชาติถึง สี่ ชนิดเลย และครีมกันแดดตัวนี้นะครับเขาสามารถปกป้องได้ทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะครับผมแล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะครับแล้วก็ยังป้องกันน้ำป้องกันเหงื่อด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เป็นสิวนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับเพราะเจ้าครีมกันแดดตัวนี้จะทำให้สิวยุบและก็ลดปัญหาการเกิดสิวด้วยนะครับผมและเจ้าตัวครีมกันแดดตัวนี้นะครับเวลาทาไปอาจจะทำให้ผิวหน้าของเรานะครับมีความชุ่มชื้นนะครับผมแล้วก็ทำให้พวกรอยดำรอยแดงจางลงนะครับผมที่เกิดจากสิวนะเพราะเจ้าตัวครีมกันแดดตัวนี้นะครับเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะครับทำให้ผิวขาวอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อครีมเขานะครับเนื้อครีมเขาก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีความ เบาสบายไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับผมเวลาทาลงไปเนาะนี่ แล้วก็ซึมซับได้เร็วนะครับวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอเนาะทุกวันได้เลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ทาคอด้วย เห็นไหมครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถออกไปสู้แดดข้างนอกได้แล้วนะครับผมแล้วก็บอกเลยนะครับว่าดีมากๆนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับมิกต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ใครที่กำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่บ้างคะ รอยแดง รอยดำ ฝ้ากระ เยอะไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาครีมกันแดดดีๆ จาก OKSAY White Smooth Perfect Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ที่กันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ รังสี ยู วี บี แล้วก็กันแสงสีฟ้าได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังทำให้ผิวหน้าเนี่ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียบเนียนขาวกระจ่างใส ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แต่งหน้าง่ายติดทนมากๆเลยนะคะ กันทั้งน้ำกันแดดกันเหงื่อนะคะ กันได้อย่างดีมากๆ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อนะคะค่ะ วันนี้นะคะจากก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย